สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึงเฟดนะครับแล้วก็พูดถึงทองคำนะฮะรวมถึงพูดถึง Bitcoin กันด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงพูดถึงคุณแซมแบงค์แมนฟรีดกันด้วยนะฮะรวมถึง เรื่องของน้องหมา BONK นะฮะหรือว่าเหรียญ meme coin ล่าสุดที่วันนี้พุ่งขึ้นมาถึง เกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจในโลกคริปโต คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดกันเลยนะครับแต่ก่อนที่ไปดูกันยังไงผมขอเวลาสองวินาทีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog กันหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับแต่ผมขออัปเดตราคาในณขณะนี้กันก่อนนะครับก็ Bitcoin อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะฮะวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเขียวฟินๆนะครับทั้งกระดานเนาะขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ถือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยิ้มได้ในช่วงนี้นะครับ Ethereum อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ พุ่งมา สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ บี เอ็น บี สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับพุ่งมา สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับสำหรับ Dogecoin เนาะ Cardano อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก นะครับขึ้นมา ห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ก็คือ Ethereum Classic นะครับพุ่งมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Lido พุ่งมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเจ็ดวันที่ผ่านมาโอ้โห Lido พุ่งมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะถือว่าสวนกระแสอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเจ็ดวันที่ผ่านมาสำหรับ Lido เนาะแล้วก็สามสิบวันที่ผ่านมาขึ้นมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะนี่ก็ถือว่า เป็น DeFi น้ำดีแล้วกันนะซึ่งก็ได้พูดไปในคลิปของที่คุยกับทาง Trader เค พี เราลองเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทางเฟดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เมื่อคืนนี้มี Fed Minutes เนาะเห็นพ้องตรงกันนะครับว่าปีนี้เราน่าที่จะไม่ได้เห็นในเรื่องของการหยุดขึ้นดอกเบี้ยหรือว่ากลับทิศทางแต่อย่างใดในณขณะนี้นะครับซึ่งก็น่าที่จะทำการปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับในปีนี้นะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขามองว่าการที่หยุดการขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปเนี่ยอาจได้ส่งผลให้เงินเฟ้อมันฆ่าไม่ตายเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองนะครับพอหยุดปุ๊บเงินเฟ้อไม่กลับมาเนาะเขาก็ต้องการที่จะทำให้เงินเฟ้อมันตายจริงๆนั่นแหละนะครับซึ่งก็ยังคงนโยบาย การขึ้นดอกเบี้ยที่ แบบที่เราเห็นกันปีที่แล้วเนาะแต่ก็โอเคคงไม่ได้หนักแบบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาสี่รอบติดแบบปีที่แล้วแล้วนะครับอาจที่จะมีการขึ้นนี่แหละแต่ก็อาจที่จะไม่ได้ขึ้นแบบโหดเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ถามว่ายังขึ้นอยู่ไหมก็ยังคงนโยบายเข้มงวดอยู่นั่นเองในณขณะนี้นะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนี้ ทองคำนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม พุ่งขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับตั้งแต่ช่วง เดือน November แล้วเนาะหรือว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับทองมีอาการอยู่พอสมควรเนาะตอนนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ทองคำตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นั่นเองในณขณะนี้นะครับนะก็ถือว่าเติบโตมาเรื่อยๆนะวันนี้ขึ้นมากว่า หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ในณขณะนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าปีที่แล้วถ้าใครจำมันได้นะครับสงครามยูเครนรัสเซีย ทองคำร่วงซะอย่างนั้นนะบิตคอยน์ยับเลยนะครับปีนี้เป็นไปได้ไหมว่าโอเคในเรื่องของ inflation หรือว่าการที่นโยบายของเฟดที่ยังเข้มงวดอยู่ในณขณะนี้หลายคนก็อาจจะกังวลในเรื่องของเงินเฟ้ออยู่แล้วก็ ทองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหรือไม่นะฮะแล้วก็ต้องรอดูว่าสำหรับ Bitcoin ที่ถือว่าเป็น Digital Gold เนี่ยหรือว่าทอง สองจุดศูนย์ ที่หลายๆคนมองกันเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าจะได้รับอานิสงส์จากการปรับขึ้นของทอง หรือว่าจะตามตามทองไปด้วยหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูก่อนหน้านี้เนาะก็คือมันค่อนข้างที่จะล้อกันไปตามๆกับทองเหมือนกันนะครับ ซึ่งในขณะนี้พอในช่วง เอฟ ที เอ็กซ์ ถ้าใครจำกันได้เนาะทองคำปรับขึ้น แต่คือ Bitcoin ก็เหมือนจะขึ้นนะ ถ้าใครจำไม่ได้ในขณะนั้น แต่ประเด็นคือพอ เอฟ ที เอ็กซ์ เกิดเหตุการณ์ล่มสลายขึ้นมาเนี่ยก็เลยได้ส่งผลให้มีการเทขายอย่างหนักในขณะนั้น ซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้มีการแยกกันของราคานะครับ ทองไปอีกทาง Digital Gold ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ก็เลยได้ส่งผลให้มันแตกออกจากกันในขณะนี้ ซึ่งหลายคนก็กำลังเล็งอยู่ว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่า Bitcoin มันก็จะขึ้นตามทอง อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกที ซึ่งผมก็คงจะตอบไม่ได้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า Digital Gold จะขึ้น ไปล้อๆกับทองเหมือนก่อนหน้านี้หรือไม่ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงต้นปี สองพันสิบสอง มีการปรับขึ้นมาเนาะสำหรับ Bitcoin นะครับ ตอนปี สองพันสิบห้า ตั้งแต่ช่วงต้นปี โอเค มีการออกข้างบ้างบางส่วน เราค่อยปรับตัวขึ้นมานะครับ ตอนปี สองพันสิบแปด ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ปรับตัวขึ้นมานะครับ ตอนปี สองพันยี่สิบสาม ล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าจะสวนกระแสที่หลายๆคนมองว่าปีนี้น่าจะยับยุยี่อีกอย่างเช่นเคย จะขึ้นสวนกระแสหรือไม่ อันนี้ก็คงจะตอบไม่ได้ ก็ต้องไปรอลุ้น แล้วก็ไปรอดูกันต่อไปนะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้จะเข้าซื้ออะไรตรงไหนก็ลองดูในเรื่องของตัว Bitcoin EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ดีและกันในการหาจุดเข้าจุดออกสำหรับตลาดโลกคริปโตนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น มันไม่มีอะไรที่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ แต่ก็คิดว่าจะได้ประโยชน์สำหรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์รวมสูตรเทรด Bitcoin เล่มๆนี้นะครับ ลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ทางน้องหมา BONK กันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญมีมนะที่มาจากทาง Solana Ecosystem นะครับ หรือว่า Chain Solana นั่นแหละ ถือว่าเป็นเหรียญมีมแรกนะ ที่อยู่บน Solana นะครับ ตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ ในขณะนี้นะก็ถ้าเราดูนะฮะ volume ในการเทรด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาพุ่งขึ้นเป็นเกือบ สองพันเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ หรือว่า ยี่สิบ เท่า หรือว่าคนต่างๆให้ความสนใจในขณะนี้นะครับ อาจที่จะมองว่าให้เหรียญอื่นไม่ค่อยขึ้นกันแล้วนะฮะ ก็เป็นไปได้ไหมว่าคนจะ ชื่นชอบในเรื่องของความเร็วแรง ซึ่งเหรียญ BONK นะครับก็จะทำการ airdrop เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ supply ทั้งหมดนะครับ แจกไปให้กับ community นั่นเองนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไปถึง Solana เอ็น เอฟ ที Collection นะครับ หรือว่าไปยังคนที่ทำการลงทุนแล้วกันเนาะกับโลก เอ็น เอฟ ที บน Solana นะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะอยู่ราวๆเกือบๆ สามแสน address นั่นเองนะครับ สำหรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะไปที่ Early Open Book Trader นะครับ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปยัง Solana Artist Solana Collector นะครับ หรือว่าไปยัง คนที่ ทำในเรื่องของโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที ต่างๆบน Solana นั่นเองนะแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปที่ Solana Developer นั่นเองนะครับซึ่งจุดมุ่งหมายของเขานะครับก็ต้องการที่จะนำ liquidity นะครับมายัง Solana เด็กซ์ นะครับหรือว่าโปรเจกต์ DeFi ต่างๆที่อยู่บน Solana นั่นแหละนะครับก็น่าจะทำให้ Solana เกิดความคึกคักขึ้นมาผ่านทางมีมนะอันนี้ก็โอ้โหเรียกได้ว่า มอง Bonk นะครับมาช่วย Solana ให้เกิดความคึกคักหรือว่ามี activity ที่เยอะเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะครับก็คือ Solana เนี่ยส่วนใหญ่นะ activity เนี่ยก็จะ มาจากทางฝั่ง เอ็น เอฟ ที กันซะเยอะด้วยนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอยากที่จะทำให้ฝั่ง DeFi กลับมาคึกคัก ท่ามกลางความตึงเครียดท่ามกลาง Alameda Research ท่ามกลาง SAM ที่คุกรุ่นแล้วก็มีปัญหากันอยู่ในขณะนี้หลายคนก็กังวลในเรื่องของอนาคตจาก chain Solana นั่นเองครับไม่เพียงแต่แค่นั้นนะครับตอนนี้มีการ burn เหรียญ Bonk นะครับกว่าห้าร้อย billion นะหรือว่าห้าแสนล้านเหรียญ ห้าแสนล้านเหรียญ Bonk นะครับผมนะถูก burn ไปเรียบร้อยแล้วในณขณะนี้นะครับก็ถือว่าหลายๆคนก็ร่วมแรงร่วมใจอยู่พอสมควรที่จะเข้าไปเอ่อ burn นะครับเพราะว่ามันมีเว็บไซต์นี้นะก็ลองเข้าไป เล่นกันได้นี่ผมยังไม่ได้ลองอะไรนะฮะก็ถ้าใคร burn เนี่ยก็จะมีการตีหัวคุณแซมเอาหมาตีหัวแบบนี้นะครับนะก็ลองเข้าไปสนุกสนานกันดูได้นะอันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ไปลองแล้วสำหรับ Bonk ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับว่าชื่นชอบ Bonk ในรูปแบบไหนนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงยังไงต้องระมัดระวังกันเอาไว้อย่างเช่นเคยนะครับเพราะว่าบางทีมันขึ้นแรงมันก็มีความผันผวนที่แรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีข่าวลือมาเหมือนกันนะอันนี้ก็ อันนี้ฟังหูไว้หูนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับบอกว่าแซม เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์ Bonk นะครับเพื่อที่จะ ดึงเงินอะหรือว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเงินออกอะจากโปรเจกต์อย่าง Bonk นั่นแหละนะครับหรือว่าทำเงินรอบสุดท้ายหรือไม่อันนี้ก็คงจะตอบไม่ได้นะเพื่อนๆมองว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์พูดกันมาแต่ก็ไม่ได้มีซอสหรือว่าไม่ได้มี แหล่งที่มาอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ ฟังข่าวอย่างมีสตินะครับเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าเราไม่รู้ว่าอะไรที่มัน จริงนะฮะระวังกันด้วยนะครับซึ่งถ้าใครต้องการเทรดเหรียญ Bonk นะครับทาง Bybit ก็มีบริการในการเทรดกันด้วยอยู่แล้วนะฮะก็ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะซึ่งตอนนี้ก็มีโบนัสนะครับ reward สูงสุดถึง สามหมื่น เหรียญนะหรือว่าราวๆเกือบๆหนึ่งล้านนั่นแหละนะสำหรับคนที่ฝากในครั้งแรกนั่นเองนะครับซึ่งถ้าฝากน้อยก็โอเคฝาก หนึ่งพัน ได้ ห้าสิบ นะอันนี้ก็ลองเข้าไปพิจารณาลองเข้าไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับแต่ก็อย่างเช่นเคยว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะการเทรดทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับในแง่ของการผันผวนของราคาเองแล้วก็ในเรื่องของ Exchange เองด้วยนะครับว่าเฮ้ย Exchange เราไว้ใจเรามั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนถ้าใครอยากที่จะเก็บเหรียญไว้อย่างระยะยาวๆเนี่ยผมมองว่า Hardware Wallet ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะอันนี้ก็ลองพิจารณาศึกษา Hardware Wallet กันเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ก็ถ้าใครเทรดอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ไปพิจารณาแล้วก็ศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงกันเอาไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็เหรียญที่ซิ่งต่างๆในช่วงนี้ยังไงเพื่อนๆก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะ เวลาที่เราเข้าไปมันอาจที่จะโดนต่อเราก็ได้นะครับ ยังไงเตือนในทีหนึ่งระมัดระวังด้วยความเป็นห่วงนะครับเพื่อนๆนะ เราเห็นหลายเหรียญพุ่งขึ้นมา แล้วมันก็ crash ลงไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ